แม่ค้า แม่ค้า จะมาแต่บ้านเหรอเตี้ย
โอ้มาแต่หลายมื้อแล้ว
เตี้ย ป๊าดเจ้าไปซื้ออหย่างมาเนี่ย ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้เอ้า
เออ ซื้อบอซื้อบอ
ข้อยอยากซิม
ของซื้อของขายเอ
โอ้ข้อยอยากซิมแหมมีให้ข้อยซิมบ่
อ มีซื้อบ่ล่ะถ้าซื้อก็เสซิม
อั่นซิมก่อนค่อยสิซื้อ
สิซื้ออยืนบ่
เออให้ซิมก่อน
เออ
ฮะ ไม่เดี๋ยวเนี่ย
นี่ละซิมอ่ะ
มัน มันบ่พอรู้รสชาติดอกส่ำเนี่ย
นี่ละนี่ละเขาเอิ้นซิม
เอาเป็นพวงมาให้ข้อยโลด
เจ้านี่นั่นซิมนั่นล่ะซิมอ่ะ
ฮะ ว้าทำเนี่ยสิให้เราซิมว้าเบิ่งดูล่ะโอ้มันสิรู้เรื่องหรือส่ำเนี่ยหนึ่งอะว้า เอามาใหม่เอามาใหม่เร็วเร็วเร็ว บ่รู้เรื่องดอกอีกแน่ นี่นี่นี่หน่วยใหญ่ก็ได้จักสองสามหน่วย โอ้เจ้าก็ได้ข่อยบ่รู้เรื่องดอกส่ำนี่นึงอะ
นี่นี่เนาะ
เอามาเหี่ยวแท้บัดน่ะสดๆคือบ่มาให้ข่อยบัดเนี่ย ข่อยอยากได้สดๆแหม เจ้าเอาคือจั่งเหี่ยวคือจั่งอิหยังเนี่ยมาให้ข่อยซิมอะบ่แม่นเด้
โอ้ ซิมหรือเรียกซิมคักเนาะ
<laughs> ไส เออก็จั่งซี้นี่แหมเนาะหน่วยเต่งตึงคือจั่งข่อยนี่แหมเนาะเอาเหี่ยวๆมาจั่งใดเดี๋ยวนี้เจ้านี่แหมเออ ป๊าดโถ อืม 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 หวานแท้
ป้าซิมเจ้าตินะ
ฮะ
ซิมเจ้าตินะ
ซิมส่ำนี่ซิมหวานแท้ ป๊าดโถคือเอิ้นอิหยังเนี่ย
เจ้าคือซิมคักซิมแหน่สวดลวดเนาะเจ้าเนาะ
เอ้ามันค่อยสิรู้เรื่องตั่ว ข่อยเหมาข่อยเหมาหมดเลยข่อยเอาหมดเลยจักบาทว่ามาเลย
โลละสองร้อยห้าสิบ
โลละสองร้อยห้าสิบลังนี่จักโล
ประมาณสี่โล
สองร้อยห้าสิบป๊าดพันหนึ่งเจ้าคือสิเอากำไรคักแท้
เอา ข่อยซื้อมาก็โลละสองร้อยนึงข่อยก็เอากำไรห้าสิบบาทหนึ่งแหม
ฮะ เตี้ย
เออ
ซิมอีกนะซั้น
เอาเบิดบ่
ซิมซื่อๆบ่เอาแล้ว มันแพงโพด <laughs>